กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ทุกสำนักทุกอาจารย์หลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ว่าแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ มีไผเข่ามีไผหลุดพี่น้องนะครับ มีไผเข่ามีไผหลุดแน่เนาะ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปพิจารณานำกันพี่น้องนะครับ มีไผเข่าไผหลุดแน่เนาะ สิบเอ็ดเนาะ วันที่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ สิบเอ็ด นะครับวันที่สิบเอ็ดพย หกเจ็ดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาออก ลาวพัฒนาออก อะไรพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะหลังหวยลาวออกเนาะ ลาวพัฒนาออกหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะ สี่ เจ็ด ห้า สอง หก เก้า พี่น้องบนออกสองหกเก้าเด้อ บนออกสองหกเก้า บน ล่าง ห้าสอง นะครับ ห้าสองล่างพี่น้องนะครับนี่คือแนวทาง ลาวพัฒนาออกเสร็จสิ้นไปแล้วพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาออกเสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ลาวพัฒนาออกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมาเบิ่งสำนัก แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องอ่ะมาดูกันชุดฟันธง ชุดฟันธงกันเลยพี่น้องนะครับชุดฟันธงเนาะ ชุดฟันธงพี่น้อง ปู่มงคลฟันไปที่ สี่ จับคู่สี่เก้าพี่น้องแต่ชุดเต็มเพิ่นวิ่งสี่กับห้าเด้อ ปู่มงคลวิ่งสี่กับห้ามาที่ห้าเด้อ นะครับ จับคู่สี่ห้าสี่เจ็ดสี่เจ็ดไปออกทางหน้าพี่น้องนะครับออกแถวทางอุบลเด้อ สี่เจ็ดออกข้างหน้าพี่น้อง นะครับ สี่เจ็ดออกข้างหน้าออกแถวอุบลเด้อ ทางผลละพี่น้องออกข้างหน้าเต็มเต็มพี่น้อง ปูมันก็ยังมาหาห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าพี่น้อง นะครับจับเกินจับเลยพี่น้องแต่ว่าสุดยอดมาห้าเด้อพี่น้องนะครับ ต่อมาพี่น้อง ต่อมา ปูทอง ปูทองหลุดพี่น้องฟันสี่กับแปด ฟันอันนี้อันนี้ตัวชุดเต็มอันนี้ชุดฟันพี่น้องชุดฟันฟันแปดแปดห้าพี่น้องนะครับ สี่กับแปดสี่สามสี่หกสี่เจ็ดสี่เจ็ดเข่าของทางอุบลเด้อสี่เจ็ดเต็มเต็มพี่น้องนะครับเนาะสี่เจ็ดของปู ทองพี่น้องไปออกอยู่ทางหน้านะครับเนาะ ต่อมาพี่น้อง ต่อมาพ่อใจดีพี่น้องรุด ไม่ต้องถามหาเลยพี่น้องนะครับ ของพ่อใจดีหลุดเด้อนะครับ ต่อมา ปู่สอน ปู่สอนเนี่ยไม่ธรรมดาพี่น้องปู่สอนบ่ธรรมดาเด้อ นะครับปู่สอนวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างแต่จับคู่ไม่เข้าได้พี่น้องเด้อจับคู่แค่ถึงสองสี่ นะครับ ฟันไปที่เก้าหนึ่งเม็ดเดียวพี่น้องไปออกเก้าหกหกเก้าเด้อ นะครับแต่เลขวิ่งเข้ามาทั้งสองบนล่างเด้อพี่น้องเด้อปู่สอน นะครับสุดยอดสุดยอดมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับ ต่อมา ปู่สี่หนึ่งพี่น้อง ปู่สี่หนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเก้าพี่น้อง จับ คู่หลุดฟันธง สองตัวหลุดคือกันพี่น้อง นะครับ ผ่านไป ปูอุดร พี่น้อง ปูอุดร ปูอุดรฟันธงไปที่ห้าจับคู่ไปที่ห้าแปดชุดเต็มปูอุดรห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดสี่ เจ็ดสี่รู้สึกว่าเจ็ดสี่สี่เจ็ดจะไปออกที่ ข้างหน้าหมดเด้อพี่น้องเด้อของปู่สี่หนึ่งก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดออกกันที่นู่นหมดเลยพี่น้องนะครับ ออกกันที่นู่นหมดเลยนะพี่น้องเนาะ เจ็ดสี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ย แต่ว่าห้าของปู่อุดรนี่เม็ดเดียวนี่สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาต่อมาพี่น้องของเจ๊อ้อยเนาะ สวยสดงดงามพี่น้อง เจ๊อ้อยสวยสดงดงามเด้อ พี่น้องนะครับเจ๊อ้อยวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างหนึ่งกับเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าแต่แนวทางออกเก้าหกและหกเก้าพี่น้องแต่มา เก้าเด้อเลขวิ่งมาได้พี่น้องเด้อนะครับนี่คือแนวทางที่สุดยอด นะครับพี่น้องนะครับ ผลที่สรุปพี่น้องนะครับแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับบ่เข้าตัวร่องก็ต้องเข้าตัว บ่เข้าตัวเต็งก็ต้องเข้าตัวร่องพี่น้องนะครับเก้าพี่น้องเก้านี่มาเด้อ นะครับ เก้านี่ก็มา เจ๊อ้อยกับปู่สอน ห้านี่ก็มาปู่อุดรพี่น้องนะครับห้านี่มาปู่อุดรแต่จับคู่หลุดเด้อ นะครับ ปู่มงคลนะพี่น้องปู่มงคลเนี่ย ปู่มงปู่สอนน่ะ พี่น้องปู่สอน มาทั้ง สองเด้อสองก็มาเด้อพี่น้องเด้อมาทั้งสองเด้อ สองก็มา พี่น้องทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับพ่อใจดีหลุดนะครับปู่ทองกับพ่อใจดีนี่หลุดเด้อ แต่เข้าสี่เจ็ดพี่น้องเข้าสี่เจ็ดของ ทางอุบลเด้อปู่มงคลเนี่ยมาห้าได้พี่น้องเด้อให้สี่กับห้าเด้อ ห้ามาพี่น้องนะครับ นี่แหละครับคือแนวทางพี่น้อง นะครับเจ๊อ้อยก็มาเด้อ พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องถึงสิจับคู่หลุดแต่เลขวิ่งสายหลุดสายวิ่งสายมักเมย กับบ่พลาดพี่น้องนะครับ มาตลอดพี่น้องนะครับจับคู่พลาดแต่เลขวิ่งสวยสดงดงามมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำเนียงพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ